กับพจมานก็บังเกิดแต่หญิงแม่ไม่พอใจ
นี่ นางพจมานแกไปเอากระมังมาซักผ้าเดี๋ยวนี้ ชายกลางดึงมาลูก ดึงมา
คุณชายช่วยหญิงด้วย
โอ้ยทำไมบ้านเรามาแต่คัดอย่างนี้ลูกเอ้ย
นี่นะครับ
ซักเธอซักต่อหน้าฉัน ฉันหนีไปไหน เธอจะหนีฉันไปไหน ขึ้นมาบนนี้นางพจมาน เธอซักเสร็จแล้วเอาผ้าที่เธอซักเนี่ยมาเช็ดพื้นให้สะอาด
โอ้โหโหดร้ายมาก
เร็วๆ
ชายกลางรู้สึกสงสารพจมานจึง รับซักผ้าแทน
เดี๋ยวแม่จับไว้ให้ ซักลูก โอเค
เดี๋ยวหญิงช่วย
ช่วยตัวเองก่อนไหม ฮะ ซักให้สะอาดและเช็ดพื้นให้สะอาดลูก
ครับ
โอเค เช็ดเร็วๆ
หญิงว่าคุณชาย
โอ้เจ็ด หม่อมแม่รู้สึกว่าขัดใจเหลือเกินการถูบ้านมันทำไม่ดีก็เลยคิดจะทำเอง
อุบา
ค่ะ
อืม
อีพจมาน
ก็ หม่อมแม่บอกว่าให้หญิงเอาน้ำเทนี่คะ
อืม
ได้อย่าเล่นกับฉันแบบนี้ได้เลย
หม่อมแม่ก็เลยถูบ้านเป็นตัวอย่างให้ทั้งคู่เห็น
อุปา ดู
หม่อมแม่
หม่อมแม่ก็เลยคิดว่าการถูบ้านมันมันทำให้เราเครียดก็เลยคิดว่าอยากจะขึ้นไปเล่นเปียโน
เฮ้ย
หม่อมแม่อย่าดึงหญิง
หมอแม่โอเคไหมครับโอ้โหเปียโนทันสมัย
หม่อมหม่อมแม่คะหม่อมแม่
ใครทำลูก
คุณชาย
ใครทำล
วันนีู้
ก
ชายการรู้สึก เอ่อเวียนหัวนิดหน่อย
โอ้หน้าหมด
ทำงานหนักเหนื่อยครับหมอแม่
หม่อมแม่ก็เลยเห็นทั้งคู่บอกว่าก็โอเคถ้าอยากจะอยู่